In Cap You Missed It
รายการที่จะมาอัปเดตตัวของข่าวสารว่าในแวดวงธุรกิจเกิดอะไรขึ้นบ้าง ช่วงนี้ค่ะตาลเดือนมีนาคมเนี่ยเราจะเห็นว่ามีการ rebrand เกิดขึ้นเยอะมากๆ หลายๆแบรนด์จะมีการเปลี่ยนโลโก้เปลี่ยนสี CI อันนี้นะคะก็จะเป็นทางของ Air Asia เขาได้มีการเปลี่ยนในส่วนของแบบชื่อแอปจาก Air Asia Super App ค่ะ ไปเป็นเรื่องของ AirAsia MOVE แล้วก็เปลี่ยนสี ซึ่งจากสีแดงเนี่ยที่คนแบบจำภาพนี้ได้อยู่แล้วเนาะ Air Asia ก็เปลี่ยนเป็นสีเขียวเลย หรือว่าจะเป็นในส่วนของ peppsi เองค่ะ ก็มีการ rebranding คือ peppsi เนี่ยมีการเปลี่ยนโลโก้ในรอบ 15 ปีเลย เปลี่ยนจากตอนแรกก็เป็นแบบโลโก้ที่ออกเป็นแนวเหมือนสไตล์แบบยุค
อืม
90 อะไรอย่างนี้ เพราะว่าเขาอะค่ะต้องการที่จะเจาะตลาดของกลุ่ม Gen Z แล้วก็ทางฝั่งไทยเองค่ะ ก็ได้มีการ rebranding เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นตัวของแบไต๋จากแบไต๋ไปเป็น BT แล้วก็แบบตั้งเป็นตัวสโลแกนใหม่ด้วย เป็นชื่อว่า For a Better Tomorrow ค่ะ
อืม
ทางฝั่งของ FinTech กันบ้างค่ะตาลฟิโลเมนาเนี่ยก็ได้มีการปรับตัวของโลโก้นิดหน่อยเนาะตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นตัว F พิมพ์ใหญ่ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยจะเป็นพิมพ์เล็ก เขาต้องการตั้งใจเห็นว่าเขาเนี่ยมีการพัฒนา มีการเติบโต แล้วก็สร้างภาพลักษณ์ให้ดูน่าเชื่อถือยิ่งขึ้น มาถึงเรื่องสุดท้ายกันบ้างนะคะ เรื่องนี้เนี่ยจะไม่ใช่การ rebrand แต่ว่าถือว่าเป็นการ collab ข้ามขั้วที่น่าสนใจมากเลยค่ะตาล
อืม
ก็คือทางขายหัวเราะนะคะ เขามีการจับมือร่วมกับทางหอแว่น ออกเป็นคอลเลกชันแว่นตาอารมณ์ดี คือเขาเนี่ยจะหยิบตัวของ character ยอดฮิตตลอดกาลของขายหัวเราะมาทำดีไซน์เป็นแว่นต่างๆค่ะ ถือว่าทางหอแว่นนะคะ ได้ทำการตลาดเนี่ยเพื่อเกาะกลุ่มคน Gen Z มากขึ้นด้วยค่ะ
ก็เดี๋ยวจะมาทางฝั่งที่เป็น technology กันบ้างค่ะ ล่าสุดค่ะ Meta ก็กำลังจะพัฒนา AI ขนาดใหญ่เพื่อที่จะขับเคลื่อนคอนเทนต์วิดีโอให้เต็มรูปแบบมากยิ่งขึ้นค่ะ
แปลว่าแบบเขาก็จะดันวิดีโอมากขึ้นเนาะไม่ว่าจะเป็น reel วิดีโอใหญ่ก็ตามใช่ไหม
ใช่ใช่ก็คือแบบจะ beyond ไปอีกขั้นหนึ่งของสิ่งที่เคยทำมาก่อนหน้านั้นแล้ว ซึ่งโปรเจกต์เนี้ยค่ะ Meta ก็วางแผนไว้ว่าจะ launch มันในปี 2026 ค่ะ
พูดถึง Meta เมื่อกี้เนาะนอกจากเรื่องของการดัน feed วิดีโอแล้ว เราจะเห็นว่าช่วงต้นเดือนมีนาคมก็มีเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องใหญ่มาก ที่แบบตอนนั้น Facebook IG ของเรามันล่มจนแบบหลายคนคิดว่าเฮ้ยอันเนี้ยโดนแฮ็กหรือเปล่า
อืม ใช่ Meta เนี่ยสูญเสียมูลค่ากว่า 100 ล้านดอลลาร์เลยค่ะ แล้วก็ทำให้หุ้นของ Meta ลดลงไปถึง 1.5% ถัดมาค่ะก็จะเป็นเรื่องที่ Apple ยกเลิกการพัฒนา EV ที่ Apple พยายามทำมากว่า 10 ปีค่ะ Apple ก็เกณฑ์คนที่เคยอยู่ในโปรเจกต์ EV เนี่ยไปทำโปรเจกต์พัฒนา AI กันหมดเลย น่าสนใจมากๆว่า Apple พยายามที่จะไปลงทุนกับ AI เพราะว่าเห็น value ของ AI หรือเปล่าเหมือนกัน
ก็เป็นไปได้เนาะเพราะว่า EV เหมือนมันแบบเป็นกระแสมาอยู่แค่ช่วงหนึ่งแล้วตอนนี้ก็คือเปลี่ยนเป็นเรื่องของ AI แหละที่กลายเป็นแบบเหมือนกระแสใหญ่
แล้วก็ส่วนสุดท้ายค่ะก็จะพามาที่ไทยกันบ้างค่ะกสทช AIS แล้วก็ True ค่ะพัฒนาระบบเตือนภัยมือถือที่เรียกว่า Cell Broadcast Service ขึ้นมาค่ะเพื่อแจ้งเหตุด่วนเหตุร้ายผ่านมือถือไม่ว่ามือถือของคุณจะเปิดหรือปิดอยู่ก็จะได้รับการแจ้งเตือนว่าที่เนี่ยมี อุทกภัยร้ายแรงนะ เกิดไฟไหม้นะ หรือเหตุการณ์ยิงนะ อะไรแบบนี้
ก็จะเป็นประโยชน์ผู้ใช้งานมากเลยเนาะ
ใช่ใช่ก็ถือว่าเป็นหมุดหมายที่ดีที่กำลังเริ่มทำค่ะ
จะเห็นว่าจากที่เราเล่ากันมาวันนี้เนาะในครึ่งเดือนแรกของมีนาคมจะมีทั้งเรื่องของการ rebrand เรื่องการ collab แล้วก็ในฝั่ง technology ที่ตาเล่าเนี่ยก็มีสิ่งที่แบบเหตุการณ์ที่น่าสนใจมากมายเลยแล้วเดี๋ยวเรานะคะจะมาเล่าเรื่องต่างๆที่น่าสนใจนี้เนี่ยในทุกครึ่งเดือนแล้วก็ทุกสิ้นเดือนด้วยกันค่ะในรายการ
In Cap You Missed It.
ฝากติดตามด้วยนะคะ